อยู่พุ่นหมู่ข่อยคราวเดียว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมพอยอดวร 99ก็ได้พาท่านผู้ฟัง มาไปฟังความเว้าของยายเล็ด ผู้เล่าไปอัน ไหว้เจ้าปู่ขอโชคขอลาภเจ้าปู่ ในเมื่อวันศีลใหญ่ที่ผ่านมานั่น
ไปกับน้ำ ไปนำหมู่หลายคนอยู่
มันรู้หลายคนอยู่แต่ว่ามีสองคน ไปจับซันซี่ซันนอกนั้นก็ไป กวดใบไม้ใบตองออกจากถนน แต่ว่าคนสองคนนี้ได้เลขตัวเดียวกัน ไปฟังมันครับเด้อว่าที่เลขตัวใด ยายเล็ดเราสีเว้าสู่ฟัง เป็นจังไดยายเล็ด ได้ยินข่าวว่าไป ขอพรจากขอโชคขอลาภจากเจ้าปู่ เมื่อวันศีลไหมเป็นจังไดก่อนปล่อยฟังแหน่
เพิ่นไปขอไปนั่นเพิ่นไปสั่นเพิ่นก็ได้ อัน มันตกลงสองไม้เพิ่นก็ได้313
313
แม่น
ของยายเลียดเป็นบ่
ของยายจีดยายจีดเป็นผู้สั่นผู้เดียว
ของยายกิจเป็นผู้ท่านผู้เดียว
สั่นผู้เดียวซั่นดิ
ที่
บ่ให้สั่นหลายคนสั่นหลายคนก็หลายโต
โอ้อันนี้มียายกิจผู้สั่นมันเถอะ
แม่นข่อยก็อยู่นำกันนั่งอยู่นำกันกับยายจิต
ยายเลียดบ่ได้สั่นตินี่
บ่สั่นนำกัน
โอ้
เพิ่นนั่นเป็นผู้สั่นข่อยให้เพิ่นเป็นผู้สั่นเพิ่นผู้ใหญ่กว่าหมู่
ผู้ใหญ่ก็มัวเลยให้สั่น
ปู่
ก่อนที่สั่นนี่ขอเพิ่นว่างใด
ก็ขอว่าสั่นปู่ให้ลูกหลานถือก็ว่าสิซื้อมาให้เพิ่น กับเฮ็ดทางคอนกรีตนั่นล่ะ ซอยเพิ่นให้มันสุด
บัดนี้ก็เลยสั่น
เพิ่นก็เลยสั่น
สั่นในระหว่างสั่นนั่น ผู้สั่นนั่นมีอาการจังไดก็ว่า
เพิ่นก็หลับตาเพิ่นก็สั่นแรงๆ
อะไรแห้ง
เพิ่นก็คือยังทรงสิไห้นี่ล่ะ
คือช่วงสิให้นี่
แม่น
คล้ายๆกับมีแนวถือนี่แมันบ่ โอ้
บัดนี้ก็เลยตกออกสองไม้พร้อมกัน
โทสองไม้พร้อมกัน
มันก็เลยเป็น313
เป็น313
พร้อมกัน
พร้อมกันเลย ว่านี่ผู้อื่นเฮ็ดนำบ่นี่
บัดนี้หมู่ยายไม้ก็มาเบิ่งนำกันอยู่ก็ถามกันนี่ล่ะว่าได้ตัวใดหมู่ข่อยก็เลยว่าได้313บอกกันนั่นน่ะบอกกันเบิดซุคนนั่นล่ะ
บอกกันไว้คนเลย
เข้าไปนำกันห้าคน
ได้313เนาะ
แม่น
313สั่นทีเดียวเลยตัวนี้
มันตกพร้อมกันเลยทีเดียวตกพร้อมกันทีเดียวเลย
ตกพร้อมกันเลย ไม่หนึ่งมีเลข3ตัวเดียว
แม่น
ไม่หนึ่งมีเลข 13นี่เป็นนั่น
แม่น
การเสี่ยงซันซี่ของเจ้าปู่เนาะ
หมู่ข่อยก็ว่าขอนำเพิ่นเป็นโตจั่งซี้ล่ะมัน
ขอเพิ่นขอเป็นตัว
จั่ง อันนั้นเราปึกกันดอก
เอาปึก <laughs> เอาขอเป็นตัวเลยติ
ให้เพิ่นบอกเราเป็นโตโลด คันเราไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่เราบ่เห็นเราปึกกันดอก
มันก็คือว่าน่ะเนาะคันเห็นเป็นตัวมันก็ง่ายดีเห็นบ่ล่ะ
แม่น
ซันซี่อันนี้ ยายอันวลีนี่หรือว่ายายนนทิยาพารวยนี่แหม
นั่นล่ะเพิ่นไปเฮ็ดไปหั่น
ไปเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วดิ
เพิ่นเลยไปติดเป็นตัวให้มันแจ้ง
เออ ไปเขียนอีกแม่นบ่ เออ
เพิ่นก็เลยพากันไปสั่น
บาดนี้ผู้อื่นเด้นี่ ผู้อื่นได้ไปสั่นบ่ในมื้อนั้น
บ่ ให้สั่นผู้เดียว
ให้สั่นผู้เดียว
บ่เอาหลายตัว
เออ คันหลายตัวมันสิ
หลายตัวมันก็หลายเนาะ
มันสิหลาย เออ
เอาไปหลายมันก็หลาย
มันก็อาจสิเป็นโชคของผู้นั้นเนาะ หรือเจ้าปู่เพิ่นก็สิให้ เพราะว่ามีอาการคล้ายๆ กับคนสิไห้แม่นบ่
แม่น
ในเวลาสั่นแล้ว แต่สั่นอยู่นั่น อันตอนสั่นแล้วเด้บัดนี้ ว่าจั่งใดบัดผู้สั่นนั่น
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดดอก เพิ่นก็ว่าเฮาก็กั้นไว้อยู่ดี เพิ่นก็ว่า
กั้นไว้แม่นบ่ คล้ายๆ คือสิไห้สิหยังสิบ่
เพิ่นคือสิไห้ โอ้ ตาเพิ่นก็แดงๆ
ตาแดงๆ
ตาเพิ่นสิออก
เออ ผู้นั่งสังเกตการณ์อยู่หั่นน่ะ
ข้อยก็นั่งเบิ่งเพิ่นอยู่
เออ โอ้ มันอาจสิเพิ่นมาถือก็ไปได้ดีเนาะ
แม่น เพิ่นสั่นบักแฮงพุ่นเนาะ
สั่นบักแฮงเลย
ซุมอื่นก็สวดโพโลว่าสิตกหลายไม้พุ่นเนาะ เออ แต่ว่ามันหังบินออกพร้อมกันสองไม้
โอ้ อันนี้ก็
ซุมนั้นมันก็ลุบลงมันคือเก่า
ลุบลงคือเก่า
แต่ว่าสองไม้นี่เด่นพร้อมกันเลย
เออ
เด่นลงพร้อม
มันก็ ไม้มันก็หลายดีอยู่หั่นแม่นบ่
หลายแล้วเนาะ เออ เต็มโบกไม้
เต็มโบก
ไม้ไผ่
เออ สั่นออกมา ข้าจะนึกว่ามันสิออกเป็นหลายดีเนาะ
เออ มัน
แต่ว่ามันก็
มันออกสอง
ออกสองไม้
ออกพร้อมกันเลย
เออ หาจังหนึ่งก็ผู้จังหนึ่งก็ออกไม้เดียวดิ
อันนี้มันบ่ออกไม้เดียวเด้
ออกพร้อมกันเลยโอ้
มันออกพร้อมกัน
มันนั่น เท่าที่ฟังเบิ่งนี่ก็ว่าผู้สั่นนั่นก็มีอาการคล้ายๆ คือยังมีแนวถือเนาะ
ข้อยก็ว่าเพิ่นมีแนวถือของเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นคือสิไห้ หน้าเพิ่นก็แดง
อาจสิเจ้าปู่มาถือให้จับให้เนาะ ก็มันก็เป็นจังซี่แหละ
โอ้ ข้อยนั่งอยู่ข้างเพิ่น ข้อยก็เบิ่งบักคักพุ่นล่ะเนาะสั่นก็สั่นแฮงๆ
เออ เออ
ไปมันก็ตก ออกพร้อมกันเลย
บัดนี้ได้มาแล้ว ซื้อไปนี่
ข้อยซื้อไว้แน่แล้ว
ซื้อไว้แล้ว เออ ฝันบ่เล็ด ฝันดีบ่
โอ้ย ข้อยบ่ได้ฝัน
ฮะ
ปานใด
เออ บ่ได้ฝันปานใด
ข้อยฝันเป็นหยัง ฝันเกี่ยวเฮือนยายดานี่ล่ะ
เออ
สิขายหมากไข่พำให้ข้อย
เออ
ข้อยก็เลยว่าสิถามเขาว่าราคาน่ะ บัดนี้เฒ่าเขียวเพิ่นเลยไอ ข้อยเลยหูเมีย
เออ
ข้อยก็เลยบ่ได้ฝัน
อันที่เว้าได้คือยายเล็ดได้เป็นผู้ไปอันสั่นซันซี่กับหมู่คนหลายคนมื้อวันศีลนั่น แต่ว่ายายเล็ดลาวบ่อยากเข้ากล้อง ลาวเลยให้เห็นแต่ทางข้าง <laughs> ก็เลยว่า เอ้า คือบ่เห็นหน้า ว่าติว่า ลาวบ่อยากเข้ากล้อง ลาวว่า <laughs> อยากอายพะนะว่า ก็บ่เป็นหยัง อันมีความประสงค์นั้นก็เอาจังซั่นล่ะ
แล้วนกเป็นหยังแกม
ก็เป็นจังซี่ล่ะครับ ที่อันตัวเลขที่ยายเล็ดเขียนมาก็นี่ล่ะ เออ มีเลขกัน
บ่ใส่ถุงผ้าแหลมาถามให้มันพูด
313 นะครับ ที่ยายเล็ดบอก ก็คือเห็นนี่แหละครับนี่ มันก็เป็นลักษณะนี้แหละ เพราะว่าเป็นเลขของเจ้าปู่ ลางเทื่อเพิ่นให้เป็นโชคเป็นลาภเป็น มีโชคก็เป็นเลขตกออกมาสองไม้ว่าซั่นว่า พร้อมกัน ไม้หนึ่งมีเลข 3 ตัวเดียว ไม้หนึ่งมีเลข 13 เพิ่นว่า ก็เลยเป็นอันว่า 313 นะครับ มันก็เป็นเจ้าปู่เป็นผู้ให้ อาจสิเพิ่นให้โชคให้ลาภก็เป็นได้นะครับ นี่ก็เป็นจังซี่แหละครับ เพราะว่ามันก็สำคัญอยู่ เพราะว่าผู้ไปสั่นนั่นก็มีอาการคล้ายๆ คือสิให้กั้นไว้บ่แฮงว่าซั่นว่า เทิงหลับตา เทิงอันสั่น มันก็เลยตกออกมาพร้อมกันสองไม้ ไม้หนึ่งเป็นเลข 3 ไม้หนึ่งเป็นเลข 13 นะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ ก็คิดเบิ่งนะครับเด้อ ลางเทื่อเจ้าปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ มันก็อาจสิเป็นโชคก็ได้ว่าซั่นเถาะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็บ่มีผู้ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ออกนะครับ ก็ในงวดวันที่ 1 มีนานะครับ 1 มีนา 66 นี่แหละครับ คันถ้านั่นก็ให้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นแนวทางนะครับ ที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเจ้าปู่นะครับ เป็นเลขของเจ้าปู่ที่เพิ่นให้นะครับ ก็ไปสั่นขอซันซีว่าคันถ้าได้มีโชคก็สิซื้อม้าเพิ่นคู่หนึ่ง เพิ่นว่า ผู้ที่ว่าไว้นะครับ นั่นก็เป็นซี่ละครับนี่ ลางเทื่อเป็นโชคเป็นลาภก็เฮาก็สิได้นะครับ ก็ให้คิดเบิ่งนะครับเด้อ เป็นแนวทาง ออกบ่ออกนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้มันผู้ไปเห็นไปจับก็เป็นซั่นละครับ เพราะว่าผู้ไปนั่นก็มีอาการผิดปกตินะครับ คล้ายๆ คือสิให้กั้นไว้นะครับ คล้ายๆ กับมีแนวถือกันว่า เอเลสเว้าสู่ฟัง ก็เป็นซี่ละครับ เห็นแล้วนะครับเนาะ 313 นะครับ วันที่ 1 มีนา 66 นะครับ ที่แม่เล็ดได้เว้าสู่ฟังนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับเนาะ อ้าว นั่นก็ในคลิปนี้นะครับ ผมพ่อยอดวร 99 ก็สิขอยุติในการลงคลิปยูทูบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันถ้ามีอีกหรือว่าเหตุการณ์ที่เป็นโชคเป็นลาภนะครับ ก็สิเว้าสู่ฟังคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไปนะครับ โชคดี สวัสดีครับ